Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือที่ชื่อว่า The Engaged Scholar มารีวิวให้ฟังนะครับ ที่มาที่ไปก่อนนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยอาจารย์แอนดรูว์ เจ ฮอฟแมนนะครับ ผมได้รับหนังสือเล่มนี้จากท่านศาสตราจารย์ดรสากุลบุญอิศซึ่งเป็นเพื่อนอาจารย์อยู่ที่สาขาบริหารการปฏิบัติการคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีธรรมศาสตร์เนี่ยคือคือที่สาขาเดียวกับผมนี่แหละครับ อาจารย์ก็สั่งหนังสือเล่มนี้มาจาก Amazon แล้วก็คิดถึงนะครับ แล้วก็ส่งหนังสือนี้มาให้นะ ใช้เวลาอ่านประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับเพราะค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆเนาะผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นอาจารย์นะครับ คือหนังสือเนี่ยธีมมันคือบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอาจารย์เนี่ยมีมีแรงกดดันอยู่เยอะในในแง่ของการต้องไปตีพิมพ์ใน international journal นะครับ ถ้าเราอยากที่จะอย่างอย่างอาจารย์ในอเมริกาเนี่ยระบบของเขาก็คือคุณคุณอยากที่จะต่อสัญญา คุณจะต้องมีผลงานวิจัยอะนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ทำวิจัยเนี่ยคุณเป็นอาจารย์ได้แป๊บนึงเนี่ยคุณก็ไม่ได้การต่อสัญญาตลอดชีพนะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนก็ก็เครียดนะครับและหรือแม้กระทั่งหลังจากต่อสัญญาไปแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ยังมีบทบาทนะที่ต้องทำวิจัย มันเลยทำให้อาจารย์เองเนี่ยอาจจะพุ่งไปทางการทำวิจัยในเชิงวิชาการ แล้วก็มุ่งเน้นที่จะไปตีพิมพ์ในวารสารระดับท็อปนะเพื่อจะทำให้ตัววัดต่างๆมันดีขึ้นนะ เช่นจำนวน Publication ใช่ไหมจำนวนการตีพิมพ์นะครับ หรือพวก H index นะ อธิบาย H index ให้ให้ฟังนิดนึง H index เนี่ยมันจะเป็นตัววัดที่จะวัดทั้ง สอง มิติ คือทั้งปริมาณและคุณภาพของงานวิจัยนะครับ สมมุติว่าเรามี H index อยู่ที่ สิบ เนี่ย มันแปลว่าเราจะมีงานวิจัย สิบ ชิ้นที่มีการอ้างอิงได้ถูกอ้างอิงอย่างน้อย สิบ ครั้งต่อ หนึ่งงาน นึกออกไหมฮะอ่ะผมพูดถึงอ้างอิงอีกนิดนึงก่อน เพราะว่าสำหรับคนที่ไม่เป็นอาจารย์ หรือว่าไม่ได้เป็นนักวิจัยอาจจะอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ คือบทความหนึ่งบทความเนี่ยนะ เราจะรู้ได้ไงว่าบทความเราเนี่ยมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ เขาก็จะมีวิธีการวัดจริงๆมีหลายหลายตัวนะ แต่วิธีการวัดง่ายๆอันหนึ่งก็คือบทความนี้ถูกนักวิจัยคนอื่นเนี่ยอ้างอิงแล้วตีพิมพ์มากน้อยแค่ไหน สมมุติผมเขียนผมเขียนบทความวิจัยสักอันหนึ่งแล้วไปตีพิมพ์ในวารสารที่อยู่ในฐานข้อมูลระดับอินเตอร์นะเป็นที่ยอมรับอะแต่ไม่มีใครมาอ่านงานผมจนกระทั่งเอาไปอ้างอิงในงานวิจัยเขาที่ได้รับการตีพิมพ์เหมือนกันเนี่ย citation หรือว่าการอ้างอิงผมก็เป็นศูนย์ แต่ถ้าเกิดมันมีคนอ่านบทความผมเยอะ แล้วก็มีคนอ้างอิง หนึ่ง ครั้งนะครับ citation ผมก็เป็น หนึ่ง มีคนอ้างอิง สอง ครั้ง สอง ครั้งก็อาจจะมาจาก สอง คนนะนะ สอง บทความเนี่ยมาอ้างอิงผมเนี่ยผมก็ได้ citation เป็น สอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่ง citation เยอะเนี่ยมันก็แสดงว่าบทความผมมีคุณภาพนึกออกไหมฮะ คราวนี้กลับมาที่ H index นิดหนึ่งเพลินพูดถึงตรงนี้มันก็อาจจะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรีวิวหนังสือให้ให้ท่านเห็นนะ H index เนี่ยคือเขาไม่ได้เขาไม่ต้องการให้อาจารย์ตีพิมพ์บทความเดียว แล้วมีการอ้างอิงร้อยร้อยครั้งแล้วมีอยู่แค่บทความเดียวไง ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีบทความเดียวแล้วมีการอ้างอิงร้อยครั้งเนี่ย H index เป็นหนึ่งนะ เพราะมันวัดมันต้องวัดทั้ง สอง มิติ คือจำนวนบทความ แล้วจำนวนการอ้างอิงด้วย ถ้าสมมุติผมมี ห้า บทความ แต่บางบทความเนี่ย ห้าบทความนะสี่บทความเนี่ยแต่ละบทความอ้างอิง ยี่สิบ ครั้งเลย แต่บทความที่ ห้า ไม่มีไม่มีการอ้างอิงเลยเนี่ย H index ผมจะเป็น สี่ นะ เพราะอะไร เพราะผมมีอย่างน้อยผมมี สี่ บทความที่มีการอ้างอิงอย่างน้อย สี่ ครั้ง นั้น H index มี ห้า เนี่ยเป็น ห้า เนี่ยผมต้องมี ห้า บทความที่มีการอ้างอิงอย่างน้อย ห้า ครั้งนึกออกไหมฮะ H index สูงมันจึงยากไงครับนะ H index เป็นร้อยเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีร้อยบทความแล้วแต่ละบทความเนี่ยมีการอ้างอิงร้อยครั้งสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นนักวิจัยนะการอ้างอิงเป็นร้อยครั้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะอาจจะทำได้บางคนอาจจะทำได้ แต่ว่าจะทำเป็นร้อยบทความแล้วแต่ละบทความมีการอ้างอิงนับเป็นร้อยครั้งเนี่ยคุณต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับหนึ่งเลยล่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย field ผมซึ่งเป็นทางด้าน business กับ field ของอาจารย์ที่เป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ หรือวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย H index ก็อาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าจำนวนการอ้างอิงหรืออะไร nature ของจำนวนบทความอะไรมันก็อาจจะแตกต่างกัน แต่กลับมาครับ คือกำลังหนังสือเล่มนี้เขากำลังจะพูดบอกว่านี่แหละเป็นที่มาว่าอาจารย์ก็เลยจะไปมุ่งทำบทความที่เป็นเป็น จะเรียกว่าเชิงวิชาการมากๆ จนกระทั่ง มันก็จะเริ่มมีคนที่บอกว่าอาจารย์มักจะอยู่ในหอคอยงาช้าง ถ้าใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเขาใช้หอคอยงาช้างนะ ก็มันแปลว่าที่ที่คนไทยชอบเรียกว่าวิจัยขึ้นหิ้งอ่ะ คือทำวิจัยเสร็จปุ๊บแล้วไปตีพิมพ์อยู่ในวารสารระดับ top จริง แต่ว่าถามว่ามีคนอ่านเยอะไหม อย่างเมื่อกี้ระดับ top จริงๆมีมีการอ้างอิงร้อยบทความเนี่ย มันก็มีประมาณร้อยกว่าคนเองที่อ่าน ซึ่งเขาบอกแบบนี้ มันจะ ไม่ได้ประโยชน์จากสังคมมากนัก คราวนี้หนังสือไม่ได้ต่อต้านการตีพิมพ์ใน International Journal ไม่ได้ต่อต้านในการตีพิมพ์ระดับ top ของโลกนะ เพียงแต่เขาบอกว่า ไหนๆคุณทำงานวิจัยระดับ top ขนาดนั้น ขนาดที่แบบว่า professor ทั่วโลกเขาเห็นชอบเขาให้ตีพิมพ์เขามีการอ้างอิงงานคุณเยอะแยะมากมายเนี่ย ทำไมคุณไม่เอาไอ้เรื่องที่คุณตีพิมพ์นะไปสู่สังคมบ้าง มันจะเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้ครับ ชื่อ Engaged Scholar ก็คือเป็น Scholar ก็คือเป็นนักนักวิจัยนี่แหละนะครับ เป็นอาจารย์นี่แหละ แต่ Engage Engage ก็คือ คุณไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ ที่ทำวิจัยแล้วเพื่อตีพิมพ์ในระดับ top อย่างเดียว แต่คุณเป็นนักวิจัยที่จะสามารถที่จะเอาสิ่งที่คุณวิจัยเนี่ยไป ให้ practitioner คือให้คนทำงานให้สังคมได้รับทราบ แล้วก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะอันนี้คือธีมหนังสือทั้งเล่มเลย คราวนี้ในหนังสือเขาก็เริ่มต้นจากบทแรกนะเขาก็เขาก็เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของคำว่า engaged scholar ว่าเทรนด์เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีมีความพยายามทั้งจากภาครัฐหรืออะไรต่างๆเนี่ยว่าต่อไปนี้เนี่ย นอกจากแรงกดดันที่คุณจะต้องตีพิมพ์ในในวารสารชั้นนำแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้นักวิจัยเองเนี่ย จะสามารถเอาสิ่งที่เราตีพิมพ์ไปเนี่ยไปตอบโจทย์สังคมได้ด้วยนะครับนะเขาก็มีคล้ายๆเป็น quadrant ขึ้นมาเป็นโมเดลขึ้นมานะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ โมเดลสอง สองแกนนะแกน x ก็คือ การใช้ประโยชน์นะครับการใช้ประโยชน์นะว่ามันมีการใช้ประโยชน์มากน้อยยังไงนะครับแกน y ก็คือคล้ายๆเป็นกึ่งกึ่ง basic research อะคือคุณคุณมีความ เข้าใจ การค้นหาดีกว่า การค้นหาในเรื่องของความรู้พื้นฐานมากน้อยแค่ไหน คือถ้าจะแปลเป็นเป็นไทยนะมันก็คล้ายๆ วิจัยเชิงประยุกต์ apply research กับวิจัยเชิงเชิง basic อะครับนะ วิจัยเชิงพื้นฐาน เขาก็บอกว่าถ้าเราต้องการแบบโห ค้นคว้าแบบพื้นฐานมากๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้เอาไปใช้ประโยชน์แบบในเชิงสังคมเชิงธุรกิจมากนักเนี่ยเขาเรียกว่า pure basic research เขายกตัวอย่างเช่น Niels Bohr ถ้าใครเรียนฟิสิกส์เรียนอะไรมาจะเคยได้ยินชื่อนี้ แบบค้นคว้าเรื่องอะตอมเรื่องอะไรแบบนี้นะครับนะ แต่ถ้าคุณเป็นแบบค้นคว้าด้าน basic แล้วคุณเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะเขาเรียกว่า use inspire basic research เหมือนเหมือนหลุยส์ปาสเตอร์นะครับคิดค้นยาคิดค้นอะไรแล้วเอาไปใช้ได้จริงนะครับนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เน้นในเรื่องของของ fundamental understanding ก็คือพื้นฐานมาก แต่ว่าคุณเน้นในเรื่องของ apply เยอะๆเนี่ย เขาเรียกว่า pure apply research นะครับโทมัสเอดิสันเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้คือเขาไม่ได้ไปค้นคว้ากระแสไฟฟ้งไฟฟ้าอะไรมากมาย เขาแค่เอากระแสไฟฟ้าที่ค้นพบเนี่ยเอามาเอามาใช้จริงทำประดิษฐ์หลอดไฟประดิษฐ์อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อะไรสักอย่างสักสองอย่างเลยเขาเว้นไว้นะมันก็ไม่เรียกว่าเป็นเป็น research ที่ควรทำนะ basic ก็ไม่ได้ apply ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ก็เป็นข้อมูลก่อนในเบื้องต้นในหนังสือเล่มนี้ตอนแรกนะครับว่าเขาต้องการจริงๆว่าอาจารย์เนี่ยทำ Basic Research จะทำ Apply Research อะไรต่างๆ แล้วอย่าให้มันไปอยู่ในในหิ้งนะอย่าให้มันไปอยู่ใน Top Journal อย่างเดียวนะครับ คราวนี้พอมาที่ สองเขาก็เป็นเรื่องราวที่เขาจะเล่าเรื่องว่า แต่ระบบการ ให้รางวัลของอาจารย์ปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นตัวปิดกั้นเนาะ มันมี pressure อะอย่างที่บอกนะว่าอาจารย์ช่วงแรกๆเนี่ยก็ต้องมีการต่อสัญญา แล้วการต่อสัญญาอย่างหนึ่งเนี่ยมันคือการที่อาจารย์จะต้องตีพิมพ์ใน Top Journal ใน Inter Journal มหาวิทยาลัยไทยเองเนี่ยก็มีนะครับอาจารย์เข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีเขาก็จะเซ็นสัญญาเป็นช่วงๆนะครับเขาจะไม่ได้ไม่เหมือนงานอื่นนะครับ ถ้าใครไม่ทราบนะอาจารย์มหาวิทยาลัยเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าเซ็นสัญญาแล้วอยู่ได้ตลอดไปนะไม่ใช่นะเขาจะมี contract สองปี ห้า ปีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วใน contract เนี่ยจะเขียนไว้ชัดเจนว่า อ่าอย่างเช่น ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าตัวเลขอันนี้ไม่ไม่ได้เป็นสาระสำคัญ อย่างเช่นคุณเป็นอาจารย์มา ห้า ปีแล้วคุณต้องได้ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ เสร็จแล้วก็จะเซ็นให้เราอีก ห้า ปี แล้วคุณจะต้องได้ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ ซึ่งไอ้ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์เนี่ยมันหนีไม่พ้นวิจัยครับ ถ้าเราไม่ทำวิจัยเราก็ไม่ได้ตำแหน่งเหล่านี้ ไม่ได้ตำแหน่งเหล่านี้เราก็อาจจะหลุดความเป็นอาจารย์ นึกภาพนะ เป็นอาจารย์มา ห้า ปีแล้ว แล้วเสร็จแล้วเป็นต่อไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ หรือเป็นอาจารย์มาตั้ง สิบ ปีแล้วนะ ดูเหมือนจะน่าน่าจะมั่นคงนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ คุณก็อาจจะต้องออกจากมหาวิทยาลัยไปหาอาชีพใหม่ หรือต้องไปสมัครมหาวิทยาลัยที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับ นั้นมันก็เกิด pressure เกิดขึ้นนะครับว่านี่แหละจะทำให้อาจารย์เองก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางในแง่ที่ว่าฉันจะต้องตีพิมพ์ใน Interjournal ฉันต้องไปตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ ฉันก็ต้องทำแบบนั้นก่อน นะอาจารย์ก็เลยเลยเลยมุ่งเน้นประเด็นแบบนั้นไป มันก็ทำให้ งานวิจัยของอาจารย์โดยเฉพาะในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะมีคนคนอ่านน้อยหน่อยนะเพราะว่าอาจารย์ไม่มีเวลาหรอกที่จะเอางานวิจัยนั้นไปขยายผล กับสังคมกับ ธุรกิจกับอะไรต่างๆนะอาจารย์แค่โฟกัสทำวิจัยก็ก็เหนื่อยแล้ว อย่าลืมนะครับอาจารย์ยังมีงานสอนยังมีอะไรอีกนะครับนั้นมันก็ audience ก็น้อยนะครับคนอ่านงานก็น้อย แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งก็คือ Research มันก็จะเป็น Research ที่แบบไม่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 กล้าทำอะไรที่มันหวือหวา คือพูดง่ายๆว่าถ้าอาจารย์จะอยากจะต่อสัญญาใช่ไหมอาจารย์ก็ต้องทำ Research ที่มันแบบว่า เป็น typical อ่ะเป็นเป็นตามปกติอ่ะรู้ว่าทำ research แบบนี้ตีพิมพ์ได้ง่ายก็จะทำ research แบบนี้ตลอดนะครับ หลายๆ ครั้งก็อาจจะ เป็นการทำ research ที่มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจมากนัก ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโจทย์ของสังคมมากนักนะครับ Impact ที่เกิดขึ้นมันก็อาจจะน้อยในเชิงของสังคมนะ ไอ้พวกนี้แหละจะเป็นข้อจำกัดนะครับ แล้วทำให้อาจารย์เองก็ ยากที่จะจะทำอะไรที่มัน engage ที่มันตอบโจทย์สังคมมากนักนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีเขาเรียกว่า Sagan Effect ซึ่ง Sagan Effect เนี่ยมาจากชื่อของอนัก จะเรียกว่าอะไร astronomer ครับ คนที่เป็นนักบินนัก ท่องอวกาศเนี่ยนะครับคาร์ลเซแกนนะครับ คือเขาเขามีเรื่องราวแบบนี้ครับเขาในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยคาร์ลเซแกนเนี่ยเขาก็ได้รับการ nominate นะเสนอชื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของ National Academy of Science นะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ก็ไม่ได้นะครับ โดยมีคนพูดกันว่าที่ไม่ได้เนี่ยเพราะเขาไม่ใช่เป็น academic อะเขาไม่ได้เป็นอาจารย์อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาลองเขาก็เลยมองว่าคนนี้แบบไม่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 คู่ควรที่จะมาอยู่ในสังคมแบบนี้หรืออยู่ในสมาคมแบบนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าใครทำอะไรที่มันมันไม่ไม่ too academic อ่ะไม่ไม่ไม่เป็นวิชาการมาก ๆ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นอย่างนักบินอวกาศอย่างเงี้ยก็ก็จะถูกคล้ายๆ discriminate ออกจาก สังคมหรือแวดวงอารมณ์คล้ายๆแบบนั้น มันมันเข้ามาเกี่ยวกับอาจารย์ยังไง เขาก็เริ่มเขาบอกว่ามันมี tendency คือมันมีแนวโน้มที่ว่าอาจารย์คนไหนที่เริ่มจะไปทำอะไรที่มันนอกนอกนอกวงการ คำว่านอกวงการคืออย่างนี้ สมมุติว่ามีอาจารย์คนนึงไปเขียน pocket book อย่างเงี้ย พอไปเขียน pocket book แล้วเป็น best seller เนี่ย คนจะมี feeling แล้วมี feeling ว่าอาจารย์คนนี้เนี่ยมันจะชักจะจะไม่ใช่ academic แล้วนะ ชักจะเป็นแบบ ออกไปไปไปเชิงเป็นนักเขียนเป็นเป็นอะไรแบบนี้ออกออกคือคือมัน feeling มันเป็นแบบนั้นนะไม่ได้แปลว่าอาจารย์คนนั้นไม่เก่งนะ แต่ว่าคนจะเริ่มรู้สึกว่าเขา less academics นะไม่ได้อยู่ในกลุ่มแบบนักวิจัยจ๋าๆ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มแบบ อาจารย์ที่ตีพิมพ์ใน top top tier journal แล้วอ่ะเขาเขาเริ่มทำอะไรที่มันไปเกี่ยวกับสังคม อาจจะเป็น จะผมจะใช้คำพูดว่าอะไร ไปไปอีก track หนึ่งอ่ะเอออารมณ์แบบนั้นนะครับก็ก็เลยทำให้อาจารย์หลายคนบอกเอองั้นกลัวไม่กล้านะไม่กล้าที่จะออกไปในลักษณะแบบนั้นนะครับ Engaged Scholar ที่เป็นหนังสือเล่มนี้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละมันก็เป็นอุปสรรคนะครับ คราวนี้ในบทที่สามเนี่ยเขาก็มีข้อแนะนำว่าแล้วจะทำยังไงให้ให้เราเป็น Engaged Scholar นะเรายังคงทำวิจัยเรายังคงทำอะไรอย่างเต็มที่ของอาจารย์ แต่ว่าเราจะทำอะไรที่ตอบโจทย์สังคมด้วยทำให้คนเป็นงานวิจัยเราเป็นที่รู้จักด้วยนะครับ เขาก็จะบอกว่า มันก็คล้ายๆกับ การสอนหนังสือนั่นแหละ เวลาเราเรามีความรู้เนี่ยเราก็พยายามไปสอนคนอื่นให้เขาให้เขารู้มากขึ้นนะครับไอ้วิจัยก็เหมือนกันนะแทนที่จะ รู้เฉพาะตัวเราเองเนี่ยหรือรู้เฉพาะวงแคบๆเนี่ยทำไมเราไม่สร้าง engagement ให้มันเกิดขึ้น เขามีแนะนำเขาแรกเขาอันแรกเขาบอกว่า find your voice นะคือหาหาวิธีการของเราให้เจอนะครับ คุณชอบเขียน คุณชอบพูด คุณชอบทำอะไรนะครับ ลองใช้วิธีแบบนั้นนะครับ หาหาทางในการสื่อสารที่มันเป็นตัวตนของเรานะครับ อันที่ สอง คือ tell stories คือถ้าใครไปเอาเอาอัปโหลด paper ของตัวเองที่มันเป็น academic จ๋าๆเลยเนี่ย แล้วก็แชร์อยู่ใน Facebook เนี่ยคนก็ไม่ไม่โหลดมาอ่านหรอกครับ เพราะว่ามันอ่านไม่รู้เรื่องไง นั้นลองเขียนให้มันเป็นเรื่องราวครับ ให้มันเป็น story ให้มันเป็นแนวคิดต่างๆนะครับ อันที่ สามก็บอกว่าให้หลีกเลี่ยง knowledge deficit model คืองี้ครับ อารมณ์ของอาจารย์ทั่วไปเนี่ยเขาจะเขาบอกว่าเวลาไปพูดกับสาธารณะเนี่ยชอบแบบ เขาบอกไม่ได้พูดในฐานะของ teacher พูดในฐานะของ researcher แปลว่างี้ อาจารย์ชอบใช้ศัพท์หรูหรา อาจารย์ชอบแบบ นึกนึกภาพว่าเวลาเขาเชิญอาจารย์มาพูดเนี่ยโหจะโมเดลคณิตศาสตร์เต็มไปหมดเลยอารมณ์แบบนั้นนะแล้วคนฟังก็ฟังไม่รู้เรื่องครับเขาบอกอย่าอย่าทำแบบนั้นครับ ให้ทำให้ทำในรูปแบบที่มันง่ายๆ ย่อยง่ายๆ แล้วให้คนฟังฟังรู้เรื่องนะผมรู้ครับว่าบางทีอาจารย์อยากปล่อยของอ่ะคือแบบโหคุณรู้ไหมมันมีทฤษฎีนั้นอันนี้มันโอ้โหเต็มไปหมดแต่จริงๆคนทั่วไปเขาเขาไม่ต้องการรู้เรื่องพวกนั้นเลย เขาต้องการรู้ว่าแล้วยังไงต่อเอาไปใช้อะไรได้ สมมุติผมทำวิจัยเรื่องเกี่ยวข้องกับ โอ เค อาร์ เนี่ย มันอาจจะมีทฤษฎีอะไรเต็มไปหมดเลย under under แบบ the uh, under the scene นะนะคือ behind the scene เนี่ยก็คือ โอ้โหกว่าจะได้มาซึ่งโมเดลนี้ยากยากเย็นแสนเข็ญทฤษฎี ผมก็มีแนวโน้มที่จะพูดถึงทฤษฎีพวกนั้นเยอะเต็มไปหมด แต่จริงๆไม่จำเป็น เราสามารถที่จะสื่อสารได้เลยว่าผลวิจัยออกมาเนี่ย ผู้บริหารสามารถนำไปใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้นะ อันนี้คือข้อแนะนำที่สามนะข้อแนะนำที่ สี่ คือให้เรารู้ว่าใครคือคนฟังของเรานะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนฟังเป็นคนกลุ่มไหนยังไงเขาต้องการความรู้แบบไหน ผมไปพูดกับ ซี อี โอ เนี่ยเขาอาจจะมีเวลาไม่เยอะ ผมก็ต้อง go to the point ตอบโจทย์องค์กรเขา ถ้าผมไปพูดกับอาจารย์ที่เป็น professor อันนี้เขามีเวลาเยอะ แล้วเขาก็อยากรู้ที่มาที่ไปวิธีวิจัยที่ผมได้ได้มาซึ่งข้อมูลเหล่านี้ แลกเปลี่ยนกันนะ เพราะนั้นเราเราต้องเข้าใจว่า audience audience ก็คือคนฟัง หรืออาจจะไม่ใช่การพูดอย่างเดียวนะ การเขียนก็เหมือนกันนะทำ Facebook Page ขึ้นมาแล้วเขียนเนี่ย แล้วแล้วยังไงอะเขียนแล้วใครอ่านนะเราต้องเราต้องรู้ก่อนนะ อันที่ ห้า rely on solid research แปลว่า ยังไงก็ตามนะอาจารย์ยังต้องทำ research นะยังต้องทำวิจัยนะ ไม่ใช่ engage scholar มาแบบกลวงๆนะมาแบบกลวงๆคือฉันไม่ทำมันฉันใช้ความรู้สึกส่วนตัวของฉันเขียนเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้ไม่ดี ทำวิจัยเนี่ยคือมันจะทำให้ความรู้เราแน่นขึ้นครับ พอเราความรู้เราแน่นเวลาเราพูดเนี่ยเราจะมีหลักการเราจะรู้ว่าอันนี้มัน work ไม่ work มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกไง มันจะเป็นเรื่องราว แล้วมันไม่ใช่ตัวเราทำคนเดียวนะ ถ้าเราทำวิจัยเนี่ยเราจะได้อ่านงานวิจัยของคนอื่นเยอะแยะมากมาย อ้างอิงงานวิจัยคนอื่นเนี่ยมันก็จะช่วยได้ นะครับ อันที่ หกเขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนกลยุทธ์ในการตีพิมพ์นะครับ คือถ้าเป็นนักนักวิจัยเดิมๆเนี่ยเราทำวิจัยเนี่ยเราทำปุ๊บเรามีเป้าหมายอย่างเดียวตีพิมพ์ในวารสารแล้วจบเลย งานวิจัยจบอันนั้นเขาบอก อันนั้นยังคงต้องทำอยู่นะ เน้นอีกทีนึงไม่ได้ให้ละทิ้งนะครับ อาจารย์ยังทำวิจัยตีพิมพ์อยู่ แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ควรทำต่อจากการตีพิมพ์คือ repackage มันใหม่ ชอบคำนี้ครับ repackage ก็คือเอาผลงานที่ตีพิมพ์มาเขียนใหม่ให้มันย่อยง่าย ๆ ให้มันสู่สังคมให้คน get คนเข้าใจได้ง่าย พวกนี้ก็จะช่วยนะครับนะผมว่าเป็นหนังสือที่ที่แนะนำเรื่องดีๆ เต็มไปหมดเลยนะครับ ในบทนี้ยังพูดถึงเรื่องของพวก politics นะว่าแต่ทำพวกนี้คุณก็ต้องดูเรื่อง บางทีมันก็มีแรงกดดันทางด้านนู้นด้านนี้มาทางด้าน politics ทางด้านการเมืองขององค์กรของอะไรอย่างเงี้ยนะ คราวนี้มาถึงบทที่ สี่ ครับ บทนี้เนี่ยเขาพูดถึงวิธีการใช้ไอ้โซเชียลมีเดียเป็นตัวช่วยสำหรับอาจารย์นะครับที่อยากที่จะสื่อสารไปยังสังคมนะ โซเชียลมีเดียที่เรารู้จักกันทั่วไปนี่แหละครับ สามารถนะแต่เขาบอกว่าเชื่อไหมครับว่ามีอาจารย์หลายคนเลยเนี่ยกับไม่ค่อยชอบใช้ด้วยเหตุผลใดก็ไม่รู้บางทีก็อาจจะไม่ชอบว่า เฮ้ยมันเสียเวลานู่นนี่นั่น มันมีดาบมันเป็นดาบสองคมครับโซเชียลมีเดียถ้าเราติดไปนั่งเล่น TikTok ทั้งวันอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีเวลาทำวิจัยใช่ไหมแต่มันก็มีประโยชน์นะครับที่อาจารย์เองก็จะได้มีมีช่องทางในการสื่อสารงานวิจัยไปนะ มันมันมีช่องทางอะไรบ้างนะครับ เช่นเว็บไซต์นะครับ สังเกตอาจารย์ต่างประเทศก็ได้นะครับ จะมีเว็บไซต์ส่วนตัว ที่เขาจะเผยแพร่งานเขียนของเขานะครับ หรือบางคนไม่อยากทำเว็บไซต์นะครับ ก็ ไปดูพวกพวกโซเชียลมีเดียทั่วไปก็ได้นะครับ ผมว่าวันนี้เอาพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพอเปิดดูแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดีย ต่างๆหลากหลายที่ผมคิดว่าอยากจะแนะนำลงรายละเอียดให้กับอาจารย์ได้ทราบนะครับ แล้วก็ ยังมีอีกอีกสักครึ่งเล่มเลยแหละครับ ที่ผมคิดว่า มันจะได้ไม่ยาวเกินไป และจะได้ รีวิวให้กับท่านผู้ฟังได้ได้ได้ฟังได้อย่างครบถ้วนนะครับ ก็ทิ้งค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าหนังสือถ้าใครอยากซื้ออ่านนะครับ The Engaged Scholar นะครับ โดย Professor Andrew J. Hoffman นะครับ คงไม่มีแปลไทยนะ คิดว่านะครับ แต่ว่า หนังสือสั่งมาจากน่าจะ Amazon นะครับ อาจารย์ที่ที่อาจารย์ที่ผมเล่าให้ฟังคืออาจารย์สากุลสั่งมาให้ผมได้อ่านนะครับ ก็ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.